ใต้กันไม้ครูที่ปรึกษาสี ครูชาตรีศรีสัน ครูสร้อยสกุลอางานนท์ ครูรุ่งศักดิ์กปิลการ ครูสิริปัญญาอาสา ครูพันธกิจชัยยสมบัติ ครูนฤดีมาโต ครูศศิมาเอ้ยครูสศิธรมีผิวหอม ผู้ถือป้ายคณะสี นางสาวกมลพรมากสุริยวงศ์ นักเรียนชั้นม ห้าทับสอง ผู้ถือธงคณะสี นายรจนากรสุวรรณฉิม นักเรียนชั้นม ห้าทับสอง คทากร นายประกรณ์เจริญเฟื่องฟู นักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่ง ขบวนรณรงค์ลดขยะนำขบวนโดยลุงเท่งโนรา โดยใช้รูปแบบการแยกขยะ ที่สามารถนำขยะต่างๆ ไปใช้ให้มีประโยชน์สูงสุด ขบวนรณรงค์ยาเสพติดนำขบวนโดยพี่บ่าวและสาวสวยจากแดนใต้ ขบวนนำคำขวัญประจำภาคใต้เพื่อบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ ความภาคภูมิใจและความโดดเด่นที่มีคือเสน่ห์ปะการังเยืองยังทะเลมรกตสวยสดป่าไม้ ไข่มุกขึ้นชื่อเลื่องลือนกน้ำผุดท่ามกลางทะเล เปิดสแตนพร้อม สามสี่ ลงสนาม สามสี่ ขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบันมาโรงเรียนผม สามสี่ พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อเอาชนะลูกใหญ่ไม่รีรอ เอาแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำตนให้เป็นคน คนของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหดอดทนว่องไวไม่ย่นและย่อใคร กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำตนให้เป็นคน คนของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลา ใจคอมั่นคงทรงศักดิ์รู้จักที่หนีที่ไล่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไว้ใจได้ทั่วทั้งรักช่าง กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำตนให้เป็นคน คนของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลา ไม่ชอบเอาเปรียบจะแข่งขันสู้กันซึ่งหน้าอย่าลับหลังหัวส่วนตัวเพื่อเหลือกำลังเกลียดชังการเล่นเห็นแก่ตัว กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำตนให้เป็นคน คนของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลา เป็นรวมกำลังกันทั้งพวกเอาใจสะดวกไม่ใช่ชั่วไม่ว่ากันเล็กเป็นไม่กลัวร่วมมือกันทั่วก็ชัยโย กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำตนให้เป็นคน คนของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลา สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เกมชาติเกมชาติ